สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลย กลับมาพบเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ เช่นเคย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ เปิด เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ วันนี้พลอยใสก็ มาเปิดคลังรถกระบะเลยนะคะ วันนี้มาอัปเดตสต็อกกันนะคะ ว่ารถกระบะตอนนี้ของเรานะคะ มีรุ่นอะไร พร้อมส่งอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ มีแคมเปญนะคะดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันอีกแล้วนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะคะสำหรับคนที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ สามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ได้นะคะ แคมเปญพิเศษนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง เมษายนนะคะ ถึงถึงอาถึงวันที่ถึงสงกรานต์นะคะ หมดเขตสงกรานต์ สิบห้า นะคะ วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ เป็นโปรต้อนรับสงกรานต์ไปเลย เมื่อก่อนนะคะ ลูกค้าอาจจะเป็นจะต้องมีเครดิตนะคะ ถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ แต่ตอนนี้นะคะ เวลานี้ไม่ต้องแล้ว ไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตก็สามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ได้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ สี่ ปี สองจุดห้าเก้า หก ปีนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า อ่า ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ หก ปี เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนี้สามารถเข้าเงื่อนไขได้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนี้ไม่ต้องมีเครดิตก็เช่นเดียวกันนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเอาเป็นดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า หรือขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถมือสอง แต่อยากได้ดอกเบี้ยถูกห้ามพลาดเลย วันนี้นะคะพลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มาอัปเดตสต็อกกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าตอนนี้เรามีรถอะไรพร้อมส่งบ้าง เดี๋ยวไปดูคันแรกเลยค่ะ เริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ เจ้าคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ อี Prerunner ปี สองพันสิบแปด คันนี้ไม่ หกหมื่นแปดพัน นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ คันนี้รายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สามารถเช่าซื้อได้สีบอลทองสีบอลเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แน่มั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รถไม่เคยกลับสีไม่เคยตัดต่อไม่เคยดัดแปลงนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เป็นสาวกรีโวอยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้ถือว่าเด็ดดวงจริงๆนะคะ สภาพสวยกริบเลยเป็นสี่ประตูนะคะ ได้ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวดูด้านในนิดนึง นี่ ภายในนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ มาครบเลย แอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดในส่วนของ Eco Mode Power Mode ให้ด้วย แล้วก็เบาะผ้าสีดำสวยๆ แบบนี้เลย สภาพใหม่กริบไม่ขาดไม่ช้ำนะคะ คันนี้หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ต่อมาที่คันนี้เลยใครที่เป็นสาวกวีโก้นะคะ หน้าแชมป์บอกเลยว่าห้ามพลาด คันนี้ วีโก้ สองจุดห้า อี วี เอ็น ปี สองพันสิบสาม ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน คันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อได้เลย หน้าแชมป์สีขาวสวยๆ แบบนี้ทะเบียน หกศูนย์หกสี่ นะคะ คันนี้สภาพใหม่กริบเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันด้วยนะคะที่สำคัญแต่งล้อมาด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งลงดำแบบนี้เลย สวยมากๆ คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ได้ยางปีใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย สภาพนะคะเรียบเนียนคันนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของแม็ก liner เนี่ย ไม่เคยบรรทุกหนักมาเลย นี่สวยๆ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะจำเลขทะเบียนไว้เลยนะคะ โทรมาหาพลอยใสได้เลย ถัดมาเลยนะคะ Toyota Revo สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก สีขาว คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน เช่นเดียวกัน รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อได้นะคะ ยอดจัดได้เต็มนะคะ ยอดจัดได้ล้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์หลักเนาะ ใครที่ไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตนะคะ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์นะคะ ถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษหรือขับฟรี เก้าสิบ วัน รีบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องจะมีไม่จำเป็นว่าต้องมีเครดิต นะคะ ไม่มีเครดิตก็ใช้ได้นะคะ เงื่อนไขนี้อ่าคันนี้นะคะเป็น Smart Cab นะคะ สองจุดห้า อี Prerunner ปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วย สมหน้าแชมป์เช่นเดียวกันสีบรอนซ์ทองนะคะ สวยๆเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้สภาพใหม่กริบนะคะ แต่เป็น Smart Cab นะคะ เป็นเครื่อง บี เอ็น Turbo นั่นเองนะคะ ภายในก็สวยงามนะคะ นี่ ภายในสวยงามพวงมาลัย multifunction นะคะ ได้เบาะผ้าสีดำสวยๆแบบนี้เลย แคปเปิดได้นะคะ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังสีเบจสีครีมแบบนี้เลย ภายในกว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายสุดๆ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน นะคะ ทุกคันนี้นะคะที่พลอยใส รีวิวไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างแน่นอนเลย นะคะ รถกระบะของเรามีเยอะมากๆนะคะ มีเป็นคลังเลยนะคะ แค่นี้อันนี้แค่สาขาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังพลอยใสจะมาอัปเดตสต็อกให้ใหม่นะคะ วันนี้แวะมาบอกเงื่อนไขแล้วก็แคมเปญดีๆกันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะคะ ไม่ fix ด้วยว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ แต่ว่ารถนะคะจะเป็นบางคันที่สามารถเข้าร่วมแคมเปญแต่เรื่องเครดิตนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีเครดิตก็สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิต เพราะฉะนั้นถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า ได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ไม่เฉพาะพนักงานบริษัทนะคะ ค้าขายก็ออกได้ เจ้าของกิจการก็ออกได้นะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรับหมดนะคะ ทุกอาชีพไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะคะ ก็สามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษได้ หรือจะใช้แคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ใครสนใจรีบโทรติดต่อเข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ